นี่ครับ โอ้ย
ลำบึก
สองหัวครับ
แต่หัวงามๆเนาะ นี่จ้ะ สีม่วง
อืม อืม
ใช่ปะ โอ
อื้ม อุ้ยหัวนี่
โอ้ยหัวนี่
เนี่ยเบิ่งเป็นตาใหญ่เลย
อุ้ยลำบึกจ้ะนี่ นี่ดินเพิ่นแตกเลยเนาะ แนวนี้นี่เป็นตาหัวใหญ่อยู่จ้ะ
หัวมันโผล่ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับพันธุ์ขาว พันธุ์ขาวนี่หัวสียาวครับ
หัวงามอยู่เนาะสวัสดีจ้ามื้อนี้กะมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเขาไร่เขาสวนจ้ะมาพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับพอสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็บ่ได้เข้าป่าเนาะ
จ้า
อยู่ไร่อยู่สวนครับมาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสี่ครับเดือนพฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน มันแก้วเนาะ
จ้า สิพามาขุดมันแก้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
ครับแม่แม่เพิ่นปลูกไว้ครับพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ แถวไร่แถวสวนเนาะ
จ้ะ
ปลูกในโพนครับปลูกพี่น้องปลูกใส่โพนไว้ มันก็บ่ได้ยกร่องบ่ได้คูนคู่เลยเนาะ
จ้ะ
ปลูกแบบ เอายอดเพิ่นมาปักปักปักไว้เลยครับ
เอามาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้บ่เนาะ
สิได้มา มาส่องหาเหงาเพิ่นครับนี่ นี่มาขุดมัน มันแก้วเนาะ
มันแก้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ
มาไร่มาสวนครับมื้อนี้
แนมหาอันติ่งหาเครือเพิ่นเอาจ้ะ
ก็บ่ได้ยกร่องปลูกไว้เนาะ
จ้ะมีสีม่วงจ้ะพี่น้อง
ปลูกไว้นำโพนนำอันนี้แถวไร่นี่นะครับ เอา เครือเพิ่นมาเสียบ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 ไว้เลยเนาะ ตามหลักก็ คันให้ดีก็ต้องยกร่องปลูกเนาะ
จ้ะ หัวตุปุอยู่จ้ะ
อันนี้เป็นสีม่วงครับ
สีม่วงจ้ะนี่ สามบ่
เครือเพิ่นนี่ครับ
หัวก็ประมาณนี้เนาะ
ฝังไว้คือเก่าครับ
อืม นี่จ้ะพี่น้องนี่สีขาวอันบ่ได้ถ่ายว่าหัน ขุดขึ้นเลยเบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง
แล้วก็
พี่
หายากแน่ครับ เพราะว่าจักเหงาจักหยังเพิ่นอยู่หม้องใด
นี่ต้องแนมเบิ่งจั่งซี้เพิ่นเนาะเพิ่นสิเป็นติ่งแนวนี้ล่ะจ้ะ ปีกายเราก็มาขุดอยู่เนาะ อืม
พอดีหมกครับ
สีม่วงจ้ะ มีติ่งเพิ่นจ้ะพี่น้อง เอิ้นติ่งรึเอิ้นว่าจั่งใด
แนมหาหัวเพิ่นครับ แนมหาหัวเพิ่นเลยครับ
เพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะ นี่จ้ะ ก็บ่ได้ขุดเบิดเนาะ ขุดส่ำหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้อง
ขุดเอา ส่ำหนึ่งพอได้กินครับ ขุดไปหลายกินนำบ่ทันเพิ่นก็ สิเน่าเนาะ
จ้ะ อืม อู้หัว เฮ็ดตุปุอยู่เนาะ
โอ้โหโลอยู่
แต่ว่าดินเพิ่นรวมอยู่เดะเนาะ เป็นดินโพนจ้ะอยู่นี่ อู้หัวนี่
อืมโหโลอยู่
ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย
เบิดละสามหัว
ตุปุอยู่จ้ะ อืม หาเบิ่งติ่งเพิ่นนำติ
อืม
มีบ่ทาง เครือเพิ่นหลายแรงเนาะ แม่นเบิดนี่จ้ะพี่น้อง เป็นเครือมันแก้วเบิด เรามาหาติ่งเพิ่นจ้ะบัด <laughs> บ่แม่นอยู่ทางพี้บ่ ปลูกไว้เต็มโพนเลยเนาะ พร้อมโพนเลยจ้ะ แม่เพิ่นปลูกไว้
ขุดเบิดนี่มันสิได้เป็นกระสอบพุ่น
ได้อยู่เดะเนาะ บ่าวนัดหาจ้ะพี่น้อง
เปิด เปิดหาอัน หม้องเพิ่นลงหัวครับ หม้องเหงาเพิ่น
มีอยู่บ่ทาง
แม่นบ่นี่
นี่ขาวขาวอะ
หัวน้อยหัวใหญ่
ใหญ่บ่ คันหัวน้อยก็เอาไว้ก่อน
บ่ทันใหญ่แรงปานใด
แต่ก็พอดีหมกอะเนาะ นี่จ้ะ
ไปหมกไปนึ่ง
มีหัวน้อยกับหัวใหญ่ ยอดเพิ่นนี่ก็เอาไปลวกกินก็ได้จ้ะพี่น้อง
ลวกไปนึ่ง
นึ่งใส่ปูใส่ปลาเนาะ ลวกกินก็แซ่บคือกันจ้ะ อืมเนาะ โอ้นี่หัวหนึ่งแม่นบ่ พี่หัวหนึ่ง จะมีสีม่วงกับสีขาวเนาะ ปลูกไว้สองสีจ้ะ
จอไปแห้งยานซับครับ
ยังแน่นอยู่เดะ
ใช่แน่ที่มันรวมโยกโยกก็เลย
อู
อู้
้ ลำบึก
หัวนี้บ่ทันใหญ่แฮะ สองหัว
ใหญ่บ่นี่ หัวหนึ่ง หัวนี่ก็เป็นตาใหญ่คือกันเนาะ อู้
หัวกลมๆปอมๆดีเนาะ
สีงามแฮงจ้ะ
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่
หัวน้อยบ่
มันเป็นติ่งบ่เนาะ เอาเลยหักแล้ว
สับแล้วบ่
สับหน่อยหนึ่งจ้ะ เห็ดตุปุอยู่ ก็สิอันนี้นำหาหัวเพิ่นเนาะเพราะว่าเครือเพิ่นหลายจ้ะ ปลูกพอได้กินเนาะ มีแต่ตุปุอยู่จ้ะพี่น้อง
ต้มกุลุย
แต่ว่าสีนี่สีงามแฮงจ้ะ สีม่วงๆชมพูเนาะ พี่เด้หัวหนึ่งบ่ล่ะ เอาไปทีละหัว
บ่แม่นบ่
แม่นเด้
เพิ่นจนโผล่หัวขึ้น
นี่จ้ะ
พู้น แม่เปิดไว้
ลำบึกตัวนั้น เอาเทื่อละหัวตัวนี้ก่อนเนาะ แม่นคือกันได้นะติ่งนะระวังสับแม่นอยู่บ่
แม่น แม่น
แม่นไปเบิดเลยตัวนั้น
น้อย มันบ่ใหญ่แฮง
อู้ ลำบึกแฮงจ้ะพี่น้อง อุ้ยสองนี่
มา
สองหัวนี่ กินอิ่มเนาะ นี่ก็จ้ะหัวหนึ่ง เคลียร์เคลียร์ดินเพิ่นออกก่อนมึงนะบ่าวนะ ให้เบิ่งอันนี้เพิ่นนะ
เดียวบ่คือ รู้อยู่
อืมลำบึกลำบึก ปุ้ยกินอิ่มเนาะ หัวเดียวนี่
หัวเดียวนั่นก็อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องหัวนี่นี่ใหญ่อีหลีจ้ะ
เพื่อเพิ่นก็ถมไว้คือเก่า
อุ้ยโผดโผ ขุดข้าวเดียวพี่น้องมึงนะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งหัวกันสิเจ้าก่อน หัวแม่เปิดไว้
โอ้ยอันนี้ก็ลำบึก
เพิ่นจนโผล่เพิ่นจนโผล่ขึ้นจากดินครับ
นี่ก็ลำบึกบ่คอย มีมีหัวเดียวบ่
เอาเลยบ่
เอาเลย อู้ยเนาะ กินหัวเดียวก็อิ่มแล้วจ้ะ
หัวเดียว
อิ่มข้าวพร้อมเด้นี่
สีขาวครับผม
สีขาวบ่ สีม่วง มีสีม่วงกับสีขาวจ้ะ
สีขาวหัวเพิ่นคือจั่งยาวๆเนาะหัวเพิ่นบ่ปลอม
จ้ะ มีอยู่สองสีเนาะ
นี่พันธุ์ขาวครับ สักหัว
ยาวๆเนาะ
สีขาวเพิ่นสิหัวแหลมๆยาวๆครับ
ดินเพิ่นรวมดีอยู่จ้ะ กวัดเอาเลยก็ได้
นี่ครับพันธุ์ขาว พันธุ์ขาวนี่หัวสิยาวครับ
หัวงามอยู่เนาะ
เอาอยู่บ่หัวนี่เอาไว้เนาะ
เอาไว้ก่อนก็ได้เพิ่นยังน้อย
หัวน้อย หัวใหญ่บ่ คันหัวน้อยก็สิเอาไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ
ใหญ่อยู่เด้อ
ใหญ่เติบอยู่เดะ อืม จักหัว สามอยู่บ่
สอง สองหัว
อู้ย หัวนั่น นี่จ้ะ สีม่วงเนาะ นี่ดินเพิ่นแตกเลยเนาะ แนวนี้นี่เป็นตาหัวใหญ่อยู่จ้ะ
หัวเพิ่นโผล่ขึ้นมาเลยครับ
หอยเอาออกเนี่ย หอยเดือน้อย คันหลายหัวก็สิใหญ่บ่ส่ำกันเนาะ คือจั่งแย่งกันกินสารอาหารนี่ล่ะจ้ะ อืม สามบ่
สาม สามหัวครับ
หัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ สิออกกลมกลมจ้ะ คันสีม่วง นี่จ้ะ ในนี้ หัวเพิ่นสิประมาณใด
ฝั่งนี้แม่ว่าปลูกที่หลังหมู่เนาะ ใหญ่อยู่ปะ ยังมาแทะเพิ่น
อืม อิหยังกิน บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
บ่ใหญ่แห้งบ่ฟัง
แต่ว่าดินเพิ่นแตกจ้ะ
อืม
อืม ใหญ่
สิบ่ทันใหญ่แห้งปานใด
บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ นี่จ้ะ
เอาไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ หาสีขาวบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
สีขาวบ่ค่อยหลายเนาะ
หาใส่พอดีกินเนาะ
สองสามหัว มันง่ายบ่หัว
แต่ว่าคืออันหนึ่งสิมีหัวหนึ่งแหน่เนาะ ใหญ่กว่าหมู่จ้ะ เพิ่นอยู่นำกัน อืม ใหญ่เนาะ
อืมพอดีงามเลยเนาะ
จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง
อืม จะหัวมันโผล่ขึ้นมา อืมบ่ทันใหญ่แฮะ พอดีหัวละคำ
พอดีไปหมกเนาะ นี่จ้ะ สี
หาเหงาเพิ่นยากแน่ครับเครือเพิ่นปกเบิดเนาะ เครือเพิ่นหนาครับ ปลูกขายก็ ต้องยกล่องเนาะ
จ้ะ
ปลูกไว้กินครับพี่น้องแบบ
อืม
เนี่ยเพิ่นก็ เอามาเสียบเสียบเสียบไว้น้ำโพนครับ
แม่นนะ สับ ขึ้นอยู่บ่ อืม หัวงามอยู่ตัวละเนาะ
หัวนี่หัวน้อย บ่ต้องเถอะ เสื้อเพิ่นก็ท่าเอาไปทั่วเบิดเนาะ จักเหงาจักหยังเพิ่นอยู่ไสครับ แม่นบ่ แม่นบ่ มันถึงว่าสิ
ว่าแม่นสิใหญ่
ดินเพิ่นบ่แตก ว่าสิพ้อครับพี่น้องแนมมาเห็น สองเหงานี่คือจั่งหัวเพิ่นโผล่ขึ้นเป็นตาใหญ่ หัวงามอยู่นี่ ปุ๊
โอ้งามเนาะ
นี่ครับ โอ้ย
โอ้ย ลำบึก
สองหัวครับ
แต่หัวงามๆเนาะ นี่จ้ะ สีม่วง
ส่วนมากสิเป็นสีม่วงเนาะ
ผลเนาะ
สีขาวกับหัวบ่ทันใหญ่ปานใดครับ
นี่จ้ะหัวหนึ่ง เบิ่งเบิ่งเป็นจั่งใด
เครือนี่ก็พอเนาะ
จ้ะ
เต็มตาแล้วครับ
สองเลยนี่
สองสาม
ใช่ปะ โอ้
อุ้ยหัวนี่
โอ้ยหัวนี่
เนี่ยเบิ่งเป็นตาใหญ่เลย
อุ้ยลำบึกจ้ะนี่ สามหัวจ้ะพี่น้อง
เบิด
จ้ะพี่น้องก็มาเบิ่งผลงานการมาขุดมันแก้วของเฮามื้อนี้กันเลยจ้ะ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งยอดใจยอดมันมาขุดมันแก้วมื้อนี้ครับ นี่ครับผลงานขุดแป๊บเดียวเนาะ
จ้ะ
บ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง เสียเวลาเนี่ยแต่หาเหงาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
บ่ค่อยเห็นเหงาเพิ่นปานใดครับพี่น้องเพราะว่าเครือเพิ่นหลายแฮง
นี่ก็บ่ได้ขุดเบิดเนาะ
นี่ก็บ่ได้ขุดเอาเบิดครับพี่น้องขุด เอาประมาณ สิบเหงานี่แหล้วเนาะ
จ้ะก็ได้
เหงาละสามสี่หัวเหงาละสองสามหัวครับพี่น้อง
เต็มตาเนาะมื้อนี้
หัวก็พอดีหมกเนาะ
มีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง
ส่วนหลายสิเป็นสีม่วงครับสีขาวเพิ่นหาบ่ค่อยเห็นเนาะ
จ้ะ
ส่วนหลายสิเป็นสีม่วงนี่ครับสีขาวเพิ่นสิเป็น
สีขาวเพิ่นอยู่ล่างเนาะ
สีขาวอยู่ล่างครับ เป็นสีขาวหัวก็บ่ทันใหญ่แฮงปานใดครับก็เลยบ่ทันขุดเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าสีนี่แม่ว่าแม่ปลูกปลูกที่หลังครับ สีม่วงนี่แม่เอามาปลูกก่อน
อ๋อเพิ่นใหญ่จ้ะพี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเลยเนาะมื้อนี้
นี่ก็ บ่แม่นเกือบสิบโลอยู่บ่เนี่ย
หลายโลเติบอยู่เนาะ
หลายเติบครับหนักตึงๆเลยครับนี่ ก็ไปพอได้กินก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนะครับสาวก้อยครับสำหรับคลิปวันนี้เดินทางกลับบ้านครับพบกันคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คอยลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า